ปีโป้
ค่ะ ก็
แม่หมดผ้าม่านไปครึ่งบ้าน
นะคะหนูเปลี่ยนหลายชุดมากเลย
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เตรียมมา
แกเปลี่ยนหลายชุดแล้วเหรอเนี่ย
น้าทำไมพูดอย่างนี้อะคะ
ฉันสักอยากชักอยากเห็นชุดที่แกไม่ใส่ว่าแกอยากจะเลือกผิดทำไมคุณเปิดไฟไว้ปีโป้
สิ่งแรกที่หนูเห็นหนูประทับใจมากเลยเพราะว่าพี่เขาขายาวมากค่ะ
มันบอกถึงอะไรเหรอขายาวเนี่ย
หนูเห็นแล้วหนูอยากขี่ อยากขี่รถไปกับเขา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อีแลดอีแลด โอ้ยสนไม่สนไม่สนด้วยไม่สนด้วยสะบัดบ๊อบใส่กูด้วย
ช่วงนี้หิวค่ะ
ช่วงนี้ช่วงนี้ เก่งมากเก่งมาก
โอ้ตายตายตาย
กับแก้มกูก็ดับไฟไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
อายุน้อยกว่า
คุณอายุเท่าไหร่
สามสิบค่ะ
นี่แต่เธอหน้าเด็กกว่ามิ้นอีกนะฉันบอกเลย
โอ้ยเดี๋ยวนะ เออ นี่เขาสามสิบนะนี่นี่สมัยยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
อ๋อนี่ยี่สิบหกนะเฮ้ยคุณเป็นสามสิบที่ที่แจมๆอ่ะแจมๆเลยแจมๆเลยอ๋อยี่สิบสองมันเกินไป
ใช่ไม่อยากได้น้องชายอยากได้แฟน
เคยมีเคยมีคนเคยคบคนที่อายุน้อยกว่าไหม
มีค่ะสิบเจ็ด
ฮะ เดี๋ยวป้าป้ากินเด็กเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ได้กินเขาพี่กาละแมเขากินหนูเขากินหนู
เขา กินหนู เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไงอ่ะภาคผู้เยาว์ไหมติดคุกไหมหรืออะไรยังไงไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้พรากผู้เยาว์เขาเต็มใจเขาเต็มใจ
เด็กอายุสิบเจ็ด แล้วเด็กก็แบบว่าพี่ฮะเนี่ยเนี่ยพี่ฮะอะไรอะฮะ พี่ฮะ เด็กก็แบบพี่พี่อย่าฮะพี่ฮะ พี่ฮะหน้าตามันเหมือนเหมือนหอยแมลงภู่เลยฮะ
โอ๊ย
เด็กไหม
อีเด็กอีเด็กเปรต
<laughs>
ทำเป็นไม่รู้ แหมหอยแมงพี่
เอ้า